สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to T Family อีกครั้งนะคะ วันนี้นี่จะมาทำบุญนะคะ
มา
นี่ลูกชายนี้นะคะ
โอเค เอาไปเดี๋ยวเข้าไป โอเคไป
วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ ทุกคนยังไงอย่างนี้พาพ่อไปข้างในแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศลูกๆมาด้วยนะคะเจอกันข้างในค่ะ ลองรถนะ แทดดี้จับมือแทดดี้จับมือ วันนี้ Daddy เอาอะไรมาทำบุญคะ
ผัดหมี่หมูต้ม
Where's Grandma and Asha?
เข้าไปข้างในกันหมดแล้วเดินดีๆไทลี่ก็จะเป็นเหมือนบ้านคนนิดหน่อยนะคะ ไทลี่ไม่
ใส่ไก่นะมันน้อยโคตร
Either
ไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์บอกกระบุมีโทรศัพท์ตัวนี้อ่านได้
ไทลี่นั่งลง
ไปซอกอันแบบนี้นะ
Cheese.
แล้วก็จับอันนี้แล้วก็เอานำส่วนนี้
เออเขาก็ต้องเอาออก
เอายกเข้ามาตั้งนี้เลย เออปกติเป็นเฮ็ดจังซั่นนะยกกระเป๋านั้นมาครับเอามาเอาทุ่มหม้อทุ่มหยังน่ะมาตั้งเลย
Thank you ขอบคุณค่ะ สาธุ
แค่ไหม
โอเคแพทตี้แพทตี้ come on come on look look good stuff this one.
Come this way, come this way.
Give you.
มาแล้วพูดว่าโอเค ผูกแขน
ไปหน่อยมากเลยก็มันตะแกรง
Good boy บอก Good boy บอก Good boy Handsome boy
Good boy.
Handsome boy Handsome boy.
อันนี้ไปหาป๊าป๊าลูก
นายโทรน
โอ้ยเดี๋ยว
Up hand up.
ำ supervisor โทรนำบนไป ฟาเจน ลมกับหัว
มาแล้วหลงว่าคันได้พ้นไม่แน่ไปก็จะได้พาคนลอก
เรียกเวนเรียกเจนหลาย
Happy happy.
เรื่องไมนิ่ง
Smiling.
อ๋อ
You the boss.
<laughs>
ปีละ2 ขวบ 3 ขวบ
แล้วเครื่องรถคือเขาออเดอร์มา
Yes.
Too wet.
It's okay, a little bit. No เขาไม่อยากทมน้ำ
ที่เรารับสไตล์นี้
I have to make a wish.
Yeah, you can make a wish here. นั่งลง sit down and make a wish.
Okay. I have to wish about.
When you wishing, you're not telling anyone. Look, just wish inside. Come on, sit down.
I look, I'm wishing.
Okay.
I look, I wish about Japanese train.
Yeah, can you say ขอให้
ขอให้
นาปุ้มปุ้ย
นาปุ้ย
ไปที่สู่สุคติ
ชื่ออย่างนี้
ไปครับ
ชื่ออะไร
ชื่อที่สันครับ
ที่สัน
Mommy, I like this.
อ่าไม่จับลูกไม่จับ
Why?
ตุ้มข้า
We have glass.
กี่ปีละ
Gabuda You passed it. Ah.
ทำงานอยู่ไหน
Bomb. Ah, die. Bomb. Ooh. Ooh. Ah, bomb, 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 bomb.